สาม สอง
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง สุขสันต์วันลอยกระทงกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มารับชมค่ะกับกระบะ สี่ ประตูที่แต่งเต็มทั้งคันกับคันนี้ค่ะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นตัว สี่ ประตูค่ะ ยกสูงในราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง พาทุกท่านไปรับชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ด้วย ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมตัวรถกันค่ะ วันนี้มาแต่งเต็มแบบนี้ยังหารถไปลอยกระทงไม่ได้ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ คันนี้ตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยนี่ตัวฟอนต์ของ Ranger สีแดงค่ะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ตัวฟอนต์เนี่ยที่เป็นสีขุ่นหรือว่าเป็นสีแดงเงานั่นเอง นี่ตัวนี้ก็จะมี Ranger ตัวสีตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเทาดำค่ะ กระจังด้านหน้ารูปแบบใหม่ค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตเลยสำหรับตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ตัดเส้นสีน้ำเงินเล็กน้อยค่ะ ก็มันเป็นแบบใหม่ที่เขากำลังฮิตกัน ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงาค่ะ แต่ด้านในอ่ะตรงข้างในเนี่ยยังเป็นกระจังหน้าลวดลายแบบรังผึ้งอยู่ นี่ก็จะเพิ่มเสริมเติมเข้าไปค่ะ ไฟ แอล อี ดี ที่อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะ เรามีให้ใช้งานได้จริงด้วย อีกหนึ่งชิ้นค่ะที่จะให้ดูเลยก็คือตัวกันชนด้านหน้าจาก Outlander ค่ะ เป็นกันชนเหล็กขนาดใหญ่ค่ะ บอกได้เลยว่าอันเนี้ยก็จะเป็นตามสไตล์ที่ทุกคนเลือกชอบเลือกใช้ ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวรถข้างหน้าค่ะ ดูแข็งแรงและดูบึกบึนด้วย เท่ไม่เหมือนใคร มีสไตล์ไม่เหมือนใครนั่นเอง ทั้งฝั่งด้านล่างค่ะ นี่ด้านนี้กับตัวกาดกันกระแทกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกาดกันกระแทกแบบอย่างดีเลยจาก Outlander เช่นเดียวกันค่ะ มีหูเกี่ยวลากจูงให้ นอกจากจะเป็นสองข้างสีแดงแล้ว ด้านในเนี่ยยังสามารถใช้งานได้นะ เกี่ยวจากทางด้านซ้ายของตัวรถนั่นเอง ก็สามารถดึงลากได้เช่นเดียวกันค่ะ ไปต่อค่ะกันที่ไฟหน้า ไฟหน้ามาพร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ ตรงด้านนี้นี่ ตัวนี้ที่อาจิบอกไปว่า แอล อี ดี ตรงนี้ตัวไฟสามารถใช้งานได้ และก็ แอล อี ดี ด้านในตรงนี้ตัดขอบด้วยตัวฟอนต์ Ranger และตัวครอบของไฟหน้านั่นเอง ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี มีมาให้ค่ะ และตัวกันชนด้านหน้าเหล็กของ Outlander ตรงนี้ยังมีไฟให้เราได้ใช้งานด้วย ยาวจนถึงบริเวณด้านข้างของซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่พร้อมหมุด ล้อก็เป็นเอกลักษณ์ที่ทางลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมเลือกเองเลยกับตัวยาง All Terrain ค่ะ ตัวยาง All Terrain ตัวนี้จะเป็นสเปคยาง พี สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ กับล้อแม็ก Oasis นั่นเองค่ะ ตัวล้อแม็กเนี่ย สีแดงเนี่ยเป็นยอดนิยมมากเลยนะ สีดำเงาด้านในแล้วตัดตัวสีแดงด้านในที่เป็นเงาเงาด้วย ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าก็ยังเป็นอิสระ ปีกนกสองชั้น พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงเพราะว่าเราไม่ได้ยุ่งกับช่วงล่างนั่นเอง มาที่บริเวณด้านข้างค่ะ ตรงนี้ตกแต่งดีไซน์ให้เป็นตามความต้องการของคุณผู้ชมเลย ก็คือม้านั่นเอง นี่สีแดงสวยมากเลย กระจกมองข้างค่ะ ด้านบน ตรงด้านนี้ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถไฟเลี้ยวตรงกลาง สามารถปรับ ได้โดยการใช้งานแบบไฟฟ้า แต่ถ้าเราจะพับเก็บ เราก็ต้องพับเก็บแบบแมนนวลนั่นเอง ราวหลังคาด้านบนค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมให้เราได้ใช้งาน เวลาจะขึ้นจะลงก็ขึ้นได้ นี่ขึ้นลงได้แบบนี้เลย เพราะว่าบันไดข้างแข็งแรงมากเลยค่ะ ข้างบนกับราวหลังคาแต่งเต็มแบบนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกัน บันไดข้างค่ะ บันไดข้าง นี่ ตัวบันไดข้างจาก ที ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ตัวนี้ที่อาจิบอกว่าแข็งแรงเพราะว่าทำจากเหล็กเหมือนกัน กันชนหน้าเหล็ก กันชนท้ายเหล็ก บันไดข้างเหล็กด้วย ถ้าชอบแบบนี้ก็สามารถสอบถามได้ ไม่ใช่แค่เป็นสีแดงอย่างเดียว มันยังเป็นสีน้ำเงิน สีเหลืองตามความต้องการที่เราชอบนั่นเอง ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นสีดำตัดแดง กันซะส่วนใหญ่เนาะ ตัวด้ามจับเปิดประตูจะเป็นสีเทาดำค่ะ สีเดียวกันกับตัวรถทั้ง สี่ จุดเลย มีตัวเบ้ากันรอยให้ แล้วก็ตัวฟอนต์ของ Ranger ค่ะ ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นของแถมมาตรฐานที่ลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมติดตั้งอยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดสีดำ มาที่นี่ค่ะ กันชนหน้าเหล็ก กันชนท้ายเหล็ก roll bar ก็เป็นเหล็กด้วย นี่ sport bar roll bar จาก Outlander ค่ะ ก็แข็งแรงและใช้กับเราได้นานเหมือนกัน มาที่ด้านนี้ทุกคนจะเห็นเลยว่าสติกเกอร์เนี่ยแดงทั้งคันเลย ใส่แล้วแต่ว่าเราอยากจะใส่ฟอนต์ไหนเข้าไปค่ะ ทางนี้ลูกค้าก็เลือกฟอนต์ของตัวเองที่มีร้านมีหน้าร้าน เราก็สามารถทำได้หมดเลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่รองรับก็รองรับน้ำมันดีเซลถึงระดับไบโอดีเซล บี ยี่สิบ ด้วย ไปต่อ ซุ้มล้อด้านหลังสีดำพร้อมหมุดค่ะ ตัวยางด้านหลัง All Terrain ทั้ง สี่ วง ปรับเปลี่ยนให้หมดเลยอยู่ที่ว่าเราอยากได้แบบไหน ล้อเดิมเนี่ยมันจะมีล้อ สิบเจ็ด ล้อ สิบแปด แต่เราใส่ให้เป็นล้อ ยี่สิบ เลย พี สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ ช่วงล่างด้านหลังก็ไม่ได้ยุ่งนะ ช่วงล่างด้านหลังจะเป็นแหนบซ้อนนั่นเอง ตรงนี้กันชนเหล็กเวลาคาดมา เขาไม่ได้ปิดตรงบริเวณ ตัวปีนหรือว่าบันไดด้านข้างนะ เราก็สามารถเหยียบเข้าไปด้านหลังได้ด้วย หรือจะใช้เป็นตัวบันไดเหล็กตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้มันมีข้อดีเวลาเราใช้งานการลุยของตัวบันไดเหล็กเนี่ยสามารถลุยได้ทุกที่ทำความสะอาดได้ง่ายเช็ดทำความสะอาดได้เลย ช่วงด้านหลังตรงนี้ที่ให้เห็นก็คือคันนี้จัดเต็มมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ด้านหน้าเลย ตัวไฟท้ายปกติจะเป็นหลอดฮาโลเจน เราก็จัดให้เป็นหลอด แอล อี ดี นี่ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านหลัง กับตัวครอบที่เป็นสีดำและยังมีตัวครอบที่เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี ด้วย ฟอนต์ Ranger ค่ะ เลือกได้อยากได้เป็นสีเทาดำสีดำสีแดงก็เลือกได้เลยนี่ก็จะเป็นฟอนต์ Ranger สีแดง กันชนท้ายไหมกันชนท้ายดีกว่า เพราะว่ากันชนท้ายด้านหน้าเป็นกันชนขนาดใหญ่เต็มหน้าเลย ส่วนกันชน เหล็ก ด้านหลังตรงนี้ กันชนท้ายตัวนี้จะมีหูเกี่ยวด้านหลังให้ นอกจากกันชนด้านหน้าแล้วที่มีหูเกี่ยวเหมือนกัน ก็มีให้เราได้ใช้งานด้วย ข้างล่างเรามองเห็นไหม มองเห็นยางอะไหล่ค่ะหนึ่งเส้น จริงๆนั่งตรงนี้ก็มองเห็นแล้วนะ นั่งตรงนี้ก็มองเห็นแล้ว ข้างบนนี้ก็จะมองเห็นทุกสิ่งเลย กระบะด้านท้ายค่ะ อันนี้คือไฮไลท์เหมือนกัน ลูกค้าต้องการแต่งเพิ่ม อยากได้ความเบาของฝากระบะท้าย ใส่โช้คเข้าไปค่ะ จี ที Pro ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้สะดวกด้วย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ สามารถใช้งานได้สะดวก นี่ก็จะเป็นตัว Ford Ranger Double Cab สี่ประตูนั่นเองค่ะ ใครอยากไปลอยกระทงกับอาจิก็ไปด้วยกันนะคะลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง ไปเดี๋ยวเราไปต่อภายในกันดีกว่าค่ะ